สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำริในการพัฒนาเด็กและเยาวชน ตลอดจนประชาชนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ด้านสุขภาพอนามัยเด็ก และเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ควบคู่ไปกับด้านการศึกษาให้เรียนหนังสือได้โดยไม่หิวหรือเจ็บป่วย กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัย เป็นหน่วยงานหลักรับผิดชอบหลักในการดำเนินงานพัฒนาส้วมสาธารณะไทย ร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนสถานที่เป้าหมายที่สำคัญที่ยังไม่บรรลุเป้าหมาย และมีความยากต่อการพัฒนา โดยเฉพาะโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล พบปัญหาสำคัญคือ ความขาดแคลนส้วมในโรงเรียน และสภาพส้วมชำรุดไม่ปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความไม่สะอาดมีคราบสกปรก กรมอนามัยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้ดำเนินโครงการสุขอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยการสร้างและปรับปรุงส้วมโรงเรียนเป้าหมายในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริจำนวน หกสิบ แห่ง จนบรรลุผลสำเร็จเรียบร้อยแล้ว จึงขยายผลโครงการในระยะที่สองขึ้น
ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอง เพื่อขยายผลการดำเนินโครงการสุขอนามัยในโรงเรียนเป้าหมายให้ครอบคลุมมากขึ้น สาม เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ท้องถิ่น และชุมชนในการปรับปรุงหรือสร้างส้วมให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร ให้มีส้วมใช้งานตามมาตรฐาน สี่ เพื่อให้นักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร มีพฤติกรรมการใช้ส้วมที่ถูกสุขลักษณะ มีพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสม และมีสุขอนามัยที่พึงประสงค์ เป้าหมาย โรงเรียนในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่เป้าหมายตามพระราชดำริ ในเขตพื้นที่รับผิดชอบศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ จำนวนเก้าแห่ง ได้แก่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจำนวนสองแห่ง โรงเรียนพระปริยัติธรรมจำนวนเจ็ดแห่ง แผนการดำเนินการ หนึ่ง การบริหารจัดการโครงการ สอง การพัฒนาศักยภาพด้านสุขภาพแก่บุคลากร ผลที่คาดว่าจะได้รับ โรงเรียนเป้าหมายจำนวนเก้าแห่งในถิ่นทุรกันดาร มีส้วมสำหรับใช้งานตามมาตรฐาน และมีการพัฒนาศักยภาพให้กับนักเรียน ครู แม่ครัว แม่ค้า บุคลากรในโรงเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และแกนนำชุมชน ให้มีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในการปฏิบัติตนถูกต้องตามหลักการใช้ส้วม อันเป็นการส่งเสริมสุขภาพ และดูแลอนามัยสิ่งแวดล้อมให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชนในถิ่นทุรกันดาร ให้เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดี อย่างยั่งยืน